ต้อนรับเรื่องของเทศกาลคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยการล้างตาหรือว่าย้ำแค้นนั่นเองนะครับ มารู้กันเลยครับ พิกัด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงิน เขาคือพงศกร ไพโรจน์วิรุณ นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีครับ สังกัดราชนาวีไอมาเน่บางนาครับ มาจากจังหวัดตากประเทศไทย อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ไฟนี้มุ่งมั่นจะมาขอล้างตาให้ได้ครับ พงศกร ไพโรจน์วิรุณ เอาละครับ นี่คือมุมน้ำเงินนั่นเองนะครับ มาดูมุมแดงกันบ้างดีกว่าครับ อายุ สามสิบ ปีนั่นเองครับ สังกัดอยู่ค่ายมวยมีณโยธินครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดง ธนกรSuwannakul
Everybody feel it come around with the rhythm, it's a sound. Every feel it come around with round with round. Everybody feel it come around with the rhythm, it's a sound. Everybody get down when we give it to you.
Everybody feel it come around with round with round. Everybody feel it come around with round with round. Everybody feel it come around with round with round.
มุมแดง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรครับ รูปร่างสูสีกับ พงศกรไพโรจน์วิรุณวันนี้จะมาขอย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่ง ธนกรSuwannakul คู่แรกของรายการ The Fighter Next Generation ครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีพิสันทิพย์นำพา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง Workpoint ที วี กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ กลับมาแล้วครับ The Fighter Next Generation ครับ รายการมวยคุณภาพจาก TL Boxing Promotion วันนี้ครับผมติ๊บตระกูลมวยอัครพลอยู่ฮันเงาะและพี่ป๋องสุรเดชอภัยวงศ์ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับผมวันนี้ก็ประเดิมคู่แรกด้วยการชกล้างตากันระหว่างธนกรSuwannakul นะครับกับพงศกรไพโรจน์วิรุณนะครับเนื่องจากไฟที่แล้วเนี่ยทางธนกรนะครับน้ำหนักเกินครับทางเสี่ยเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณครับโปรโมเตอร์จากการแข่งขันเลยให้ทั้งคู่ล้างตากันอีกครั้งครับไฟนี้ชกกันในพิกัด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับกำหนด สี่ ยกนะครับก็เดี๋ยวเรียนท่านผู้ชมนิดนะครับว่าในรายการ The Fighter Next Generation จากนี้ไปเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็จะชกกัน สี่ยกเพิ่มเป็นสี่ยกทุกคู่นะครับจากนี้ไป
ก็เพิ่มความเข้มข้นครับเติมความมันให้กับ แฟนมวยครับแฟนๆรายการ The Fighter Next Generation ทางช่อง Workpoint ที วี กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับเปิดหัวคู่แรกครับความห่างความต่างก็คือในเรื่องของอายุแหละครับฝ่ายแดง สามสิบ ปีรุ่นพี่ครับส่วนรุ่นน้องนี่ ยี่สิบห้า ปีครับเดี๋ยวดูครับว่าน้ำหนักหมัดแล้วก็ความรวดเร็ววันนี้จะเป็นของใครครับ
ครับผมไฟที่แล้วนี่ธนกรน้ำหนักได้เปรียบนะครับเป็นฝ่ายชนะไปครับไฟนี้ครับน้ำหนักเท่ากันแล้วครับมาดูว่าจะล้างตาหรือย้ำแค้นได้ครับสำหรับทางธนกรกับพงศกรนะครับธนกรนี่กางเกงดำนะครับพงศกรกางเกงเหลือง นะครับขว้างขวามา ก็เรียนย้ำท่านผู้ชมนะครับในรายการ The Fighter Next Generation ครับเป็นมวยสากลรูปแบบใหม่นะครับก็กติกาคือการชกเก็บชัยชนะในแต่ละไฟนะครับถ้าใครชนะติดต่อกันห้าไฟก็จะได้ชกไฟที่หกกับบอสไฟแล้วก็จะได้เซ็นสัญญากับทาง Galaxy Boxing Promotion ได้รับค่าตัวในไฟบอสไฟเนี่ย สามแสน บาท
ว้าวนี่คือรางวัลแล้วครับของ
อืม
นักชกที่ทำผลงานได้ดีครับนอกจากเงินรางวัล สามแสน บาทแล้วยังได้สัญญาจาก ที แอล เป็นนักมวยสากลอาชีพด้วยครับ
ใช่ครับ ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับคุณติ๊บครับที่มีนักมวยอยู่คนหนึ่งครับที่เกือบจะได้ชกไฟที่ห้าแล้วนะครับก็คือสังกพงษ์โฉมยงนะครับที่จะได้มาสี่ไฟแล้ว
ครับ
จะได้ชกไฟที่ห้าแล้วครับแต่ว่าเจ้าตัวดันไปชกมวยไทยแล้วก็มีแผลแตก
อื ม หายไม่ทัน
ใช่ครับก็ทางซีเอ็นก็เลยตัดทิ้งไปนะครับแต่ว่าต้องมาดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าหรือว่าจะหลุดวงโคจรไปเลยเดี๋ยวต้องรอตามการตัดสินใจของซีเอ็นครั้งหนึ่ง
ครับนั่นเป็นคนแรกเลยนะครับที่จะได้ชกในในบอสไฟในไฟสุดท้ายไฟที่ห้าก่อนจะเจอบอสไฟแต่ว่านั่นแหละครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อะบนเวทีครับเหลืออีกห้าสิบวินาทีครับยกแรกธนกรSuwannakul
ครับ ครับ
กับพงศกรไพโรจน์วิรุณครับเป็นการ rematch กันมาครับครั้งแรกก็เจอกันมาแล้วครับ
ครับผม ครับคู่นี้นี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะนะครับเคยปะทะฝีมือกันมาแล้วนะครับ
โอ้โหฮุกซ้าย
ดักฮุกซ้ายสวยนะครับ นะครับ ก็พยายามจะแก้มือให้ได้ครับพงศกรครับไฟที่แล้วนี่แหมเสียเปรียบน้ำหนักครับ ไฟนี้หวังที่จะล้างตาให้ได้ครับ
ช่วงชกนี่ดูลอยดูยาวกว่าแหละครับ แต่ว่าธนกรนี่พยายามใช้ลูกหนักเดินเข้าขู่ครับ
ครับ ครับช่วงปลายยกแหมพยายามจะดักขวานะครับบวกซ้ายสวยอู้ครับ
อืม เอาแล้วครับ
ช่วงปลายยกแรกกันหมัดต่อหมัดครับ
เน้นเน้นหนักหนักแรงแรงครับดูครับโอ้ย
อืม
ออกทีนี่สะดุ้งสะเทือนครับแม่ยกแรกผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมามันกันต่อช่วงหน้าครับ
อืม
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
เอาละครับ กลับมาชมกันต่อครับในยกที่สองนะครับ การชกในพิกัด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับระหว่างธนกรSuwannakul นะครับกับพงศกรไพโรจน์วิรุณนะครับ คู่แรกนี้ก็ออกอาวุธกันหนักๆตลอดเลยนะครับ คู่นี้นะครับมาดูภาพช้าอีกครั้งครับ นะครับตัดซ้ายลำตัว พงศกรเองก็พยายามจะบวกฮุกซ้ายครับ
ใช้ความยาวความเร็วแล้วครับ เข้าสู่รุ่นพี่ ครั้งก่อนแพ้มาครั้งนี้ต้องการคว้าชัยชนะครับขอบคุณยาบำรุงร่างกายตราพญานาคครับจากบริษัทขายยาเป็นภาคจำกัดขอบคุณบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดครับขอบคุณห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวโดยคุณเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับ
เอาละครับมาชมกันต่อยกที่สองครับย้ำกันอีกครั้งนะครับคู่นี้นี่ชกกำหนดสิบยกอ่าสี่ยกนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ The Fighter Next Generation จากนี้ไปนี่จะชกกันสี่ยกตลอดโอ้ย
โอ้โห จะถึงสี่ยกไหมพี่ป๋อง
บวกขวา บวกขวาลูกนี้ครับ
ขวาของธนกรค่อนข้างแน่นเลยครับเอางัดอีกแล้วครับอัปเปอร์คัต
อืม อืม อาวุธเริ่มจะเข้าเป้ามากขึ้นเรื่อยๆเลยครับธนกรแม้แต่พงศกรเองพยายามจะบวกสู้นะครับ แต่ดูครับน้ำหนักหมัดของธนกรครับ อ่ะครับแลกกันทีต่อทีครับ
ดูครับช่วงสั้นๆดู
อื ม
ธนกรนี่ออกได้แม่นออกได้คมครับ พงศกรเองก็ไม่หนีไม่ถอยครับพยายามเดินชนแต่ว่าดูครับหมัดกระแทกซ้ายของพงศกรถือว่าเป็นปัญหาของพงศกรได้ไปอย่างดีครับเอาแล้วครับแม่พยายาม
อืม โอ้ย มีอัปเปอร์คัต อืมลำตัว
โอ้โหอัดลำตัวครับอีกแม่ธนกร ดูเหมือนว่าครั้งที่แล้วชนะมาทำให้ครั้งนี้เขาค่อนข้างมั่นใจครับพี่ป๋อง
ครับผมอ่าครับแต่ว่าพงศกรเองพยายามจะโต้ครับ แต่ว่าหมัดของธนกรนี่เข้าเป้าเกือบทุกดอกครับ อืมฮุกขวาอีกทีหนึ่ง
ซ้อมอยู่มีนะอยู่ที่แหละครับพี่ป๋องไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ
ครับ โอ้ยครับแม่ต่างคนต่างบวกครับต้องดูว่าใครอู้ใครจะแข็งแข็งแกร่งกว่ากันครับอู้เอาครับเริ่มต้องถอยนะครับพงศกร
อืม โอ้โดนลำตัวแล้วเหมือนมีปัญหาหรือเปล่าเอาแล้วมีปัญหาหรือเปล่าครับลำตัว
อืมอืม
ธนกรเห็นไหมครับ
อืม
แม่เราผู้บรรยายสองคนนั่งอยู่ข้างเวทีเห็นคล้ายๆกันนะพี่ป๋องนะ
ดังตุบตับนะครับลำตัวของพงศกรครับต้องถอยนะครับ
อืม แต่ว่า
นี่ครับพอเจอเบียดหนักๆครับโอ้ แหมเริ่มที่จะ ออกอาวุธได้อย่างต่อเนื่องครับธนกร พงศกรพยายามสู้ครับแต่ว่าแหมน้ำหนักหมัดที่ออกมานี่ดูจะเป็นรองอยู่พอสมควรครับ เนี่ยครับกระแทกยับยับซ้ายของธนกรนี่ครับเข้าเป้าครับทำให้ขวานี่ตามมาหนักๆตลอดครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยครับอืม
กระแทกได้แม่นครับแล้วก็พงศกรเองก็แก้ไม่ได้ด้วยครับโยกเข้ามาเดินเข้ามาเอาหน้ามาชนนวมตลอดครับจังหวะแย็บกระแทกของธนกรนะครับทำได้ดี
เนี่ยครับแย็บแม่นมากครับแล้วก็ขวาตามครับ เนี่ยพอเปิดเกมด้วยแย็บได้นี่แหมอาวุธที่ตามมามันง่ายขึ้นครับเพราะว่ามันมีระยะให้ให้ตัวเองคำนวณอยู่แล้ว อะไรก็มาครับพยายามจะเถียงอยู่ครับพงศกรอ่าครับตัดลำตัว
เอา เอาแล้วครับเอาคืนบ้างแล้วครับ
อืม
ช่วงปลายยกที่สอง ไม่แต่ว่าธนกรเองก็นิ่งดีเหลือเกินนะพี่บอกนะ
ครับ
จังหวะที่ ยืนซัดยืนแลกกันครับเขาโดนเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้มีอาการอะไรครับ
อืม เนี่ยคู่นี้ครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งของร่างกายเลยนะครับน้ำหนักหมัดนี้ออกด้วยกันหนักๆทั้งคู่ครับ
พูดง่ายว่าใครทนกว่ากันได้เปรียบแล้วครับคู่นี้ครับความแข็งแกร่งครับสำคัญมาก
ใช่ครับ โอ้
ทีต่อทีครับบวกต่อบวกต่างคนต่างโดนแล้วครับนาทีนี้ปลายยกสองสิบวินาทีพี่ป๋อง
อืม โอ้ พยายามกัดฟัน
อยู่ไม่อยู่
กัดฟันสู้นะครับพงศกรครับโอ้เอาโอ้ย
ทุบเข้าไป
กรรมการต้องแยกนะครับไปต่อยไทยทอยแบบนี้ อ่ากับหมดยกที่สองครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัด
เอาละครับมา ชมกันต่อครับในยกที่สามครับการชกในพิกัด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับระหว่างธนกรSuwannakul นะครับเจอกับพงศกรไพโรจน์วิรุฬห์นะครับในศึก The Fighter Next Generation ครับ ที่ Spaceplus Bangkok นะครับ มาดูภาพช้าในยกที่แล้วครับยกที่สองนี่เป็นธนกรครับที่ออกอาวุธได้เข้าเป้ามากกว่านะครับ
อืม
แต่ว่าทางพงศกรเองก็พยายามจะโต้กลับมานะครับมีขวาครับ แต่โดนตัดลำตัวเข้าไปหลายชุดครับสำหรับทางพงศกร
มาตามกันต่อครับยกที่สามครับขอบคุณบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดใช้แอนตาซินครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับ ยกที่สามครับจะเป็นอย่างไรครับสองยกผ่านไปนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับคู่เปิดหัวและคู่เอกของเราวันนี้นะครับแฟนแฟนแฟน Workpoint ที วีกดหมายเลขยี่สิบสามและแฟนๆ The Fighter Next Generation พลาดไม่ได้ครับเหยินโจ๊กเกอร์มาแล้วครับพบกับจูเลโนฟานโตเน่ครับห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเป็นคู่เอกนำรายการวันนี้ครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นดาวเด่นใน โซเชียลอยู่พอสมควรครับสำหรับเหยินโจ๊กเกอร์ครับมีแฟนคลับติดตามกันมากเลยทีเดียวครับไฟนี้เป็นไฟที่สามนะครับในรายการ The Fighter Next Generation เอาละครับมาชมมาต่อครับยกที่สามนี่เหมือนทางพงศกรจะเปิดเกมรุกเข้าใส่แล้วนะครับ ไปตั้งรับสองยกนี่แหมดูเหมือนว่าจะเข้าทางธนกรครับต้องเดินใส่นะครับ อืมโดนบวกขวามาครับ
พอเดินเข้าไปแล้วไปโดนธนกรแล้วครับออกได้แม่นครับสั้นกว่าก็จริงแต่ว่าจังหวะสวิงแคบเอาโดนบ้างเหมือนกันครับพงศกรทำได้แล้วครับเอา
อืม อืม
พอทำได้แล้วมาเป็นชุดเอาแล้วครับสนุกแล้วครับตรงนี้ครับ
แม่พอโดนอัปเปอร์คัตนี่ต้องผงะถอยเลยนะครับ
อืมไม่ยอม
อืมนี่ครับ
ไม่ยอมกันแล้วครับ
แม่จังหวะต่อยแคบๆของธนกรนี่ทำได้ดีครับ ออกเข้าเป้าแม่นเลยทีเดียว
ไม่แปลกครับที่ทั้งคู่นี่มีฟอร์มการชกที่ยอดเยี่ยมแบบนี้และชกกันได้สนุกแบบนี้ครับเพราะว่าประสบการณ์ดีกรีของทั้งสองคนก็ไม่ธรรมดาครับในรูปแบบมวยสากลสมัครเล่น
อืม ครับก็
รวมถึงมวยสากลอาชีพก็มีประสบการณ์มาบ้างแล้วด้วยครับพี่ป๋อง
ใช่ครับก็ผ่านการชกมวยสากลสมัครเล่นมาด้วยกันทั้งคู่นะครับในระดับชิงแชมป์ประเทศไทยเลยทีเดียว นี่ครับขวาแม่นมากครับทางธนกรครับ โอ้โหโดนบวกขวาเลยครับ
ทำไปทำมาครับดูเหมือนว่าจะเร็วกว่าไปแล้วครับทางด้านของธนกรจังหวะรุ่นน้องอย่างพงศกรขยับมานี่เขาเห็นครับ
ครับ
เห็นแล้วก็ป้องกันได้ทันแล้วก็ชิงโจมตีก่อนได้ด้วยครับแหมเป็นงานหนักของพงศกรแล้วครับว่าต้องทำอย่างไรที่จะเร่งเกมขึ้นมาแล้วก็กดดันรุ่นพี่ให้ได้ครับพี่ป๋อง
จังหวะแย็บนะครับของทาง ธนกรนี่ถือว่าเข้าเป้าครับแล้วก็ทำให้เกมการชกนี่มันคุมจังหวะได้ง่ายขึ้นครับ พงศกรพยายามจะเดินเบียดติดๆครับแต่ก็โดนตัดลำตัวของธนกรเข้าไปหลายชุดครับ อืมนี่ครับจังหวะเข้าวงในนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับทางพงศกร พยายามจะเดินเบียดติดๆครับแต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ถนัดนะครับโอ้ขวางขวามาไม่โดนสองหมัดไม่โดนครับ
แม่กะโดนนี่คอหลุดเลยครับทางด้านของพงศกรครับ
อืม
เวียงสุดตัวเลยครับเอาทางด้านของธนกรเองตอนนี้นี่ออกมาเน้นตั้งรับแล้วครับ
ครับ นี่ครับ
กระชับ ความปลอดภัยให้กับตัวเองครับหลอกจิ้มไปเรื่อยครับค่อยๆตอดค่อยๆตุนไปครับแม่โยกใช้สายตาพงศกรเองพยายามจะเร่งครับแต่ว่าแม่ความแม่นยำ
อืม
ต้องเอาความแม่นยำเข้ามาด้วยครับพี่ป๋อง
ใช่ครับพอจังหวะเดินเข้าหานี่กลายเป็นทางธนกรนี่ดักได้แม่นกว่าครับนี่ครับ ต่อยสบายกว่าครับฟรีเลยครับนี่ครับบวกขวาสวยครับรอสวนเข้ามาแล้วบวกขวาครับ
โอ้ย เอาละครับ
อืม หมดยกครับพักสักครู่ครับ
เหนื่อยเลยครับแม่สีหน้าแบบนี้
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราเสือ สิบเอ็ด ตัวจำกัด
เอาละครับมาชมกันต่อครับในยกที่สี่ครับยกสุดท้ายของการชกคู่แรกในศึก The Fighter Next Generation ครับระหว่างธนกร สุวรรณกูลนะครับในมุมแดงกับพงศกรไพโรจน์วิรุณนะครับในพิกัด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ สามยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นเกมการชกที่สนุกดุเดือดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับยกที่สามนี่พงศกรที่ดูจะเสียเปรียบในสองยกแรกพยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับแต่ว่าก็เป็นธนกรครับที่รอจังหวะออกหมัดดักได้สวยๆหลายครั้งครับ
ตามกันต่อกับสามนาทีสุดท้ายครับเกม จะจบแบบไหนจะจบอย่างไรครับผลการแข่งขันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับก็ต้องขอขอบคุณครับเจ้าของสถานที่ครับ Spaceplus Bangkok RCA ครับขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอบคุณบริษัท Galaxy Boxing Promotion จำกัดครับแล้วก็แฟนๆนะครับสามารถติดตามผลการแข่งขันนะครับได้ที่ทางเพจ Facebook ที แอล and Galaxy Boxing Promotion ครับได้ตลอดทั้งการแข่งขันรวมถึงการนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวของรายการ
ครับ
The Fighter Next Generation ด้วยครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับพงศกรก็พยายามจะเดินเข้าใส่นะครับแต่ว่าก็โดนธนกรนะครับคอยดักจิ้ม ยับซ้ายแล้วก็ตามที่ขวาตรงครับนี่ครับขวาตรงมาอีกแล้วครับ
นี่ แม่เกมมันบีบให้ทางด้านของธนกรครับชกได้ง่ายเลยครับ
อืม ครับ
ดักจังหวะสองแล้วกดดันพงศกรนี่กลายเป็นกดดันไปเองด้วยแล้วครับพี่บอง
ใช่ครับกลายเป็นยิ่งเดินยิ่งโดนครับนี่ครับติดบล็อกครับ
อืม จะเอาคืนจะเอาคืนสุดท้ายเอาไปฝากอีกครับ จังหวะโยกแล้วธนกรเห็นนะครับหมัดหน้านี่เร็วมากเนี่ยครับกระแทกยับไปก่อน
ครับ ยังแก้ยับไม่ได้ครับอืม
อืม ต้องปัดไหมพี่บอง
ครับโอ้นี่ครับโดนบวกขวาครับเกือบร่วงนะครับ
นะ เนี่ยครับโอ้โห แม้แต่นักมวยที่จะปัดหมัดยับแบบฟอยได้นี่มีไม่กี่คนนะ
อืม โอ้โห ใช่ครับ
เออมันแก้ยากครับลูกยับเนี่ย
ใช่ครับถ้าคู่ต่อสู้ยับแม่นๆนี่แหมมันเข้าหาลำบากครับ นี่ครับแย่ซ้ายไปครับนี่ครับโอ้โดนเหมือนกันครับแหมติดเชือกลูกนี้
โอ้ย ตราบใดที่ยังไม่หยุดยังไม่ยอมพงศกรก็ยังมีโอกาสครับเอาเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งตรงนี้
มี อืม
พยายามจะเร่งพยายามจะลุยแต่ว่าธนกรบอกว่าอย่ามาถึงตัวชนะฉันไม่อยากให้อยู่ใกล้
ตอนนี้ชกแบบคุมเกมแล้วนะครับธนกรครับโชว์สเต็ป เท้ายับยับไปเรื่อยครับ นี่ครับมั่นใจในความเร็วครับโอ้ครับเนี่ยครับพอเดินเข้ามาโดนหนึ่งสองหนึ่งสองครับทางพงศกรครับเดินเข้าไปโอ้โหนี่ครับ
ดู
โดนดักอีกแล้วครับ
ปล่อยการ์ดแล้วครับชกแบบสบายๆไร้ความกดดันไปแล้วครับตอนนี้
อืม กลายเป็นเร่งยิ่งเร่งยิ่งโดนครับทางพงศกรครับ แต่ก็ยังไม่ละความพยายามครับยังเดินเข้าหาอยู่ครับ
โยกอัดลำตัว
พยายามตัดลำตัวสวยครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเกมที่ทำให้พงศกรอึดอัดและทำอะไรได้ไม่ไม่ตามใจตัวเองต้องการเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกแย็บของธนกรนี่แหละครับ
ครับ
step footwork ด้วยครับพอเขาทำได้แล้วเขารีบรีบถอยออกห่างเพื่อเป็นการป้องกันตัวไม่ให้พงศกรที่ยาวกว่าโจมตีได้ทันทีครับนี่เป็นข้อดีที่ทำให้เขาเนี่ยกดดันคู่ต่อสู้จนถึงตรงนี้ครับเหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้าย
อืม ใช่ครับ ก็แก้ไม่ตกครับ ลูกแย็บของธนกรนี่ พงศกรนี่โดนเข้าไปหลายชุดเลยโอ้ยพยายามจะบวกครับ
โอ้ แม่ยังมีให้เสียวนะ
อ้าวครับไม่กลับแล้วโอ้ยบวกด้วยครับ
เอาเอาเอาโอ้โห โดนด้วยดิ
อ้าว อ้าวยังไงครับช่วงปลายยก
เอาต่างคนต่างเอาเอาโดนเหมือนกันพงศกรเอาจะบวกเขาอย่าพลาดนะเกือบไป
อ้าว อ่า หมดยกครับ แม่คู่นี้นี่ชกกันสนุกครับใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวต้องรอการให้คะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ถือว่าเข้มข้นแล้วก็มีคุณภาพแล้วครับเปิดหัวดู
อืม
ภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับพี่ป๋องแม่สนุกจริงๆครับคู่แรกของเรา
นี่ครับจังหวะเดินเข้าหาแล้วก็โดนทางธนกรครับต่อยแคบๆเข้าใส่ ลูกนี้ติดเชือกก็ต่อยได้บ้างครับก็ยังมีความขยันอยู่ครับพงศกรครับแม้ว่าจะเป็นรองเรื่องจังหวะฝีมือแต่ได้ลูกขยันนะครับเดินเบียดติดๆครับ พอธนกรหลังติดเชือกก็มีโอกาสฉายเป็นชุดๆเหมือนกัน
พูดง่ายว่าใจสู้แหละครับพงศกรวันนี้ต้องชื่นชมเขาแหละครับ
อืม
แม้ว่าภาพรวมการออกหมัดเขาสู้คู่ต่อสู้ไม่ได้แต่ว่าหัวใจวันนี้เขาสู้ได้เลยครับ
อืม นี่ครับต้องรอจังหวะบวกนะครับ
ถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กๆที่ชกกันสนุกและก็เพลินครับสี่ยกที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ การันตีผลงานคุณภาพของ TL Boxing Promotion ครับโดยคุณทวีสินครับเหล่าสุวรรณวัฒน์
นะครับตัดลำตัวแลกกันครับ
ร่างกายถือว่าดีทั้งคู่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวไปฟังการให้คะแนนบนเวทีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
และนี่คือคู่แรกของรายการครับ The Fighter Next Generation นั่นเองนะครับผู้ชนะมีคนเดียวเท่านั้นจะย้ำแค้นหรือล้างแค้นครับมาแล้วฮะผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยกรรมการท่านแรกครับให้ผู้ชนะ สี่สิบต่อ สามสิบหก คะแนนครับกรรมการท่านที่สองให้ผู้ชนะ สามสิบเก้าต่อ สามสิบเจ็ด คะแนนและกรรมการท่านที่สามครับให้ผู้ชนะ สามสิบเก้าต่อ สามสิบเจ็ด คะแนนนั่นเองนะครับผู้ชนะนั้นเป็นการชนะแบบเอกฉันท์ด้วยนะครับและผู้ชนะคือมุม แดงธนกร สุวรรณกูล The winner goes to red corner และในโอกาสนี้ครับขอเชิญพันจ่าเอกสุบรรณพันโนนครับอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยฮีโร่เหรียญทองเอเชียนเกมครับมอบเหรียญรางวัลของ The Fighter Next Generation และก็มีโปรโมเตอร์เอียงครับทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ขึ้นมอบด้วยครับถ่ายภาพครับร่วมแสดงความยินดีกับผู้ชนะของเราในครั้งนี้ครับเป็นการย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งของธนกรSuwannakul